ขอชีวิตคนดนตรีคืนมา ในสถานการณ์โลกปัจจุบันกับโควิด -19 ที่เราอาจจะต้องทำใจใช้ชีวิตร่วมกับมันและระมัดระวังตัว นอกจากผลกระทบด้านสุขภาพแล้ว ยังมีผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ประเมินค่าไม่ได้ การแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 มีผลกระทบต่อแทบทุกอาชีพทุกธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาชีพที่เกี่ยวกับวงการดนตรี นักดนตรี เจ้าของธุรกิจ และสถานประกอบการธุรกิจบันเทิง ต่างได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด -19 ในระลอกแรก นักดนตรีกลางคืนรวมถึงผู้ประกอบการ ต่างได้รับผลกระทบอย่างหนักจากมาตรการล็อกดาวน์ สถานบันเทิงต้องหยุดให้บริการ และถูกปิดไปโดยปริยายเป็นเวลาค่อนปีทำให้พวกเขาเหล่านั้นไม่มีรายได้ ยาวนานเป็นเวลาแรมปี หลายคนพยายามดิ้นรนที่จะหารายได้ในการดำรงชีวิต โดยไปหาอาชีพเสริมมากมาย อาทิขายหมูปิ้ง ขับรถส่งของ ขายของในออนไลน์ เป็นยูทูบเบอร์ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จ หรือสามารถหารายได้จากสิ่งเหล่านั้นได้ เพราะไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาถนัด เงินเก็บที่พวกเขามีก็ถูกนำออกมาใช้จนหมด ซ้ำร้ายยังต้องขายเครื่องดนตรี ซึ่งเป็นเครื่องมือทำมาหากินไป ทั้งนี้กลุ่มนักดนตรีรวมถึงผู้ประกอบการก็ยังไม่เคยได้รับการเยียวยา หรือช่วยเหลือจากรัฐบาลแต่อย่างใด ยิ่งไปกว่านั้น การจัดสรรวัคซีน ตลอดจนการบริหารวัคซีนจากภาครัฐ ก็ยังไม่ทั่วถึงไม่เพียงพอ ล่าช้า ยิ่งทำให้เกิดความเสียหายมากขึ้นเรื่อยๆ จนหลายคนเริ่มท้อใจ หมดกำลังใจ และมองไม่เห็นทางออกของวิกฤตนี้ ซึ่งเราคงได้เห็นข่าวการเสียชีวิตของนักดนตรี และคนทำงานเบื้องหลังของศิลปินหลายคน จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดการรวมตัวของกลุ่มนักดนตรี ผู้ประกอบการอาชีพธุรกิจกลางคืน พร้อมใจกันยื่นแนวทางแก้ไขปัญหาทั้งหมด 8 ข้อดังนี้ 1. ยกเลิกคำสั่งปิดสถานบันเทิงแบบเหมารวม 2. ขอให้มีคำสั่งปลดล็อกเพื่อให้ธุรกิจกลางคืนและธุรกิจบันเทิง ได้กลับมาเปิดบริการ และสามารถจัดกิจกรรมต่างๆได้ โดยให้คงการปฏิบัติตามมาตรการคำสั่งของสบค เพื่อรักษามาตรฐานการควบคุมโรค โดยกำหนดระยะเวลาชัดเจน 3. ผ่อนปรนให้สามารถขายแอลกอฮอล์เพื่อบริโภคในร้านค้าได้ 4. ผ่อนปรนให้มีการจัดงานมหรสพ โดยให้คงการปฏิบัติตามมาตรการคำสั่งของสบค เพื่อรักษามาตรฐานการควบคุมโรค 5. พิจารณาจัดสรรวัคซีนให้กับผู้ประกอบการ ผู้ให้บริการ และหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานประกอบการธุรกิจกลางคืน และธุรกิจบันเทิงโดยเร็วที่สุด 6. พิจารณาให้มีนโยบายที่ชัดเจนเรื่องการเยียวยา การพักชำระหนี้ และหรือการกู้ยืมดอกเบี้ยต่ำต่อผู้เดือดร้อน ตั้งแต่การออกคำสั่งครั้งแรกเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2563 7. เปิดโอกาสให้ภาคเอกชน และหรือประชาชนในกลุ่มภาคธุรกิจที่ได้รับความเดือดร้อน เข้าร่วมรับฟัง เสนอแนะ พูดคุย ในกระบวนการการออกมาตรการและนโยบายต่างๆ 8. เปิดช่องทางการสื่อสาร เพื่อรับฟังความคิดเห็นและความต้องการของประชาชนที่เดือดร้อน ทั้ง 8 ข้อเรียกร้องนี้จะได้รับการพิจารณาช่วยเหลือหรือไม่อย่างไร เราคงต้องติดตามกันต่อไป ถ้าภาครัฐยังเล็งเห็นคุณค่าและให้ความสำคัญของบุคลากร ผู้ประกอบการด้านอุตสาหกรรมดนตรี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนธุรกิจของประเทศ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐอย่างตรงจุดนะจ๊ะ The Guitar Mag ขอส่งกำลังใจไปให้นักดนตรี ทั้งเบื้องหน้า เบื้องหลัง รวมถึงผู้ประกอบการสถานบันเทิงทุกท่าน ให้ร่วมฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน